จ้า สวัสดีพี่น้อง มาทอดไข่นะคะ ตีไข่ไว้แล้วสี่ฟองเนาะจ้ะเนาะ ทีนี้ก็สิเอาถั่วใส่นำเนาะจ้ะเนาะ ถั่วใส่นำนะคะ ถั่วงามๆ ซอยถั่วใส่นะคะ ใส่ทอดไข่ แล้วก็สิใส่พริกหลอนะคะ พริกหลอนำเนาะจ้ะเนาะ แล้วบัดนี้ก็สิตำถั่วนะคะ สู่ลูกสู่เต้ากินกับทอดไข่เด้อจ้ะเด้อนะคะ แซ่บ เมื่อคืนก็ตำไปแล้วล่ะ แต่ว่าก็อยากกินอีก ถั่วมันหวานเด้ ถั่วหวาน ถั่วกรอบๆ พี่น้อง ถั่วเอื้อยเรารับซื้อมา เขาเจ้า ชาวบ้านเขาเจ้าปลูกหั้นนะ ไปซื้อนำลาวประจำแล้วมันหวานเนาะจ้ะเนาะ กรอบหวานดีดี ก็เลยสิใส่ทอดไข่จักหน่อยนะคะ นึ่งข้าวเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นึ่งข้าวเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะเด้อ เอาใส่ถั่วลงไปเลยจ้า แต่งตัวแบบมีสีสันจักหน่อยพี่น้องนะคะ มื้อนี้ก็ได้เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็สิใส่หอมอันนี้นำเด้อ หอมแขก ใส่หอมแขกนำมันค่อยแซ่บ ค่อยหอมนะคะ แล้วก็ตบท้ายด้วยใส่พริกนะคะ พริกหลอ ใส่เป็นลูกเลยนะคะ ลูกพอดีกินเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่นว่าก็เป็นพริกหลอแกงหน่อไม้นะ สุดยอดเลย นี่ เมื่อวานน่ะไปอยู่ตลาดแต่บ่ได้ซื้อหน่อไม้ ไปบ่ทันยาย ยายลาวขายอันของยามมื้อเช้า ว่าสิแวะซื้อ ผัดอันมาแล้ว ลาวก็ปิดร้านก่อนเลย โอ้ย เสียดายแฮง สิพาอันยังว่าคิดอยู่ เดี๋ยวว่าสิขี่มอไซค์ไปซื้อบ่ ยามมื้อเช้าลาวมาขายซุมื้อเด้ อันนี้เอาใส่พริกหลอเนาะจ้ะเนาะ สิขี่มอไซค์ไปซื้อหม่องอันลาวขาย ยามมื้อเช้าหั้นแหม ลาวมาขายบัดแล้วมันเบิดหั้นนะพี่น้อง อันสายๆ มา 10 โมง 11 โมงมานี่บ่เห็นลาวดอก ลาวมาขายแต่เช้า คนเขาก็แวะซื้อแบบว่าลาวปลูกขายเองหั้นนะจ้า เป็นผักเป็นหยังจั่งซี้นะ เอาใส่หลายอยู่ ลูกสาวก็มักเนาะจ้ะเนาะ ลูกสาวมัก เอาขยะไปถิ่มก่อนเด้อจ้า นะคะ แล้วเราจั่งมาปรุงกันพี่น้องจ้า คลิปยาวๆ จักหน่อย คลิปนี้ก็อยากยาวๆ จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ใส่รสดีนะคะทุกคน ขาดบ่ได้ก็แม่นรสดีนี่แหละทุกคนค่ะ โอเค ใส่เพิ่มอีกจักหน่อยก็สิเค็มเท่าละ เบิ่งแล้วก็สิพอดีละ สิเค็มพอดี น้ำปลานิดนึง น้ำปลานิดนึงนะคะ ทีนี้ก็สิขออนุญาตเอาอันนี้เด้อพี่น้องเด้อ ซ้อนนี้ โอ้ย พริกลูกข่อยตกกระแลกออกไป อ่ะ เดี๋ยวเฮาคนอยู่นี่ เฮาเอาอันติดแก๊สก่อนนะ ติดแก๊สเอาน้ำมันลงก่อนนะจ๊ะ แป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเฮาก็ไปคารนต่อนะคะ ให้น้ำมันมันเดือดๆ เฮาเทลงนะคะ ทอดไข่ของเรา เมื่อคืนก็ทอดหมูนะคะ ทอดหมู แต่ว่ามื้อนี้บ่ทอดยามมื้อเช้า เอาไว้ถ้าทอดยามบ่าย กินไข่ซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ กินเป็นอันเมนูเมนูไป เฮ็ดหลายอย่างหลายก็บ่เข้าท่านะ เราต้องเฮ็ดแบ่งกินอาหารเฮา ตำบักถั่วก็ทอดไข่ ตอนบ่ายมาก็สิทอดหมูก็ตำบักกอไปจั่งซั้นนะจ๊ะ เอาเป็นเมนูไปแต่ละอย่างนะจ๊ะเนาะ แต่ละมื้อ คารนก่อนพี่น้อง ให้มันเข้ากันดีๆ รสดีหั้นนะ นัวเด้พี่น้อง นัวเด้ ใจเย็นๆ จักหน่อยเนาะจ้ะ คนให้รสดีมันเข้ากันกับอันไข่ กับผักเฮาก็ลงหม้อเลย หม้อกำลังเดือดแล้วจ้ะตอนนี้ หม้อกำลังเดือดเลยจ้า เอา คาดว่ามันสิเข้ากันดีแล้วล่ะนะคะ ทีนี้เฮาก็สิเอาไข่ลงนะคะ ทุกคน แป๊บหนึ่งนะคะ เดือดแล้วล่ะ น้ำมันกำลังเดือดพอดีเลย บ่พี่น้อง พัดลม พัดลม สาวเดือนเปิดพัดลมมันฮ้อน เสียงพัดลม เสียงพัดลมเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะคะ เสียงพัดลม เริ่มเดือด เริ่มเดือด น้ำมันเริ่มได้ที่นะคะ เอา ค่ะ น้ำมันเริ่มได้ที่พี่น้องนะคะ น้ำมันมันอยากอัน บ่ค่อยเดือดแฮงปานใดก็บ่เป็นหยังดอก เฮาเอาลงไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ นะ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวสาวเดือนไปปิดพัดลมก่อน ใจเย็นๆ พี่น้องจ๋าเฮา อึ๊บ อึ๊บ ปิดแล้ว นี่ น้ำมันกำลังเดือด เมื่อกี้นี่พัดลมมันปลิวใส่อันแก๊ส มันเลยบ่ปานใดหั้นนะ พัดลมมันแฮง เฮ็ดให้อันน้ำมันพืชมันบ่ค่อยฮ้อนปานใด แล้วพัดลมมันพัดแก๊ส บัดนี้นะโอเคแล้วนะคะ เบิ่งเดือดพุบๆๆๆ แล้วนะคะ เดือดแฮงแล้ว กำลังฟูนะคะทุกคน ไข่เรา ไข่กำลังฟู นี่นะคะ ตอนเช้ามากินข้าวกับทอดไข่ เป็นเมนูที่เฮ็ดง่ายแล้วก็หอมกรอบอร่อยนะคะทุกคน อาหารบ้านๆเฮา ข้างล่างก็เริ่มสิกรอบนะคะทุกคน สาวเดือนเริ่มอยากพลิกเพิ่นขึ้นแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คนคะ ขออนุญาตก่อน พลิกข้างล่างขึ้นมันจะไหม้โพดนะจ๊ะ กรอบนะทุกคน กรอบแล้ว กรอบแล้ว ค่อยๆ แล้วจะน้ำมันกระเด็นกระดอน แป๊บนึงนะคะ กรอบแฮง เห็นบ่ ได้ที่แล้วนะคะ ได้ที่แล้ว ได้ที่แล้ว ไปเอาจานใหญ่มาใส่ก่อนนะ จานใหญ่ๆ มาใส่ จานนี้ จานนี้ก็ได้ทุกคน จานนี้ก็ได้ แป๊บนึงนะคะ มาทุกคน เรียบร้อยแล้วไข่เฮา ชึบ ตักใส่จานเลยจ้า ท้องอัน บ่ได้ท้องนะจ๊ะ ท้องบวม <laughs> อ้วนท้องบวม น่าเกลียดมากทุกคน เดี๋ยวจะออกกำลังกายอยู่นะ ลดหน้าท้อง ท้องบวม เอ้า ทอดไข่หอมๆ น่ากินมากทุกคนนะคะ กรอบอร่อย น่ากินมากนะคะ คลิปนี้ก็ได้ เอา วันนี้สาวเดือนลาพี่และน้องไปก่อน พบกับสาวเดือนในคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ รับชมคลิปนะจ้า สวัสดีนะคะ